ครับเรามาดูแบบฝึกหัดที่ 3.3 ครับในเรื่องของโจทย์ปัญหาสมการของกำลังสองครับ นะสิ่งที่ เป็นโจทย์ปัญหานะครับเราก็ต้องแยกแยะ ให้ได้ว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ นะครับแล้วก็สิ่งที่โจทย์ถามนั่นมันคืออะไร นำสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ยใช้ให้เป็นประโยชน์ นะครับใช้เป็นประโยชน์แล้วก็วิเคราะห์สิ่งที่โจทย์ถามให้ดีนะการสมมุติตัวแปร นะซึ่งต้องมา พร้อมๆกันในลักษณะของขั้นตอนวิธีการตีโจทย์นะครับของสมการกำลังสอง อย่างตัวอย่างเช่นข้อ2นะครับสามเหลี่ยมเขากำหนดให้สามเหลี่ยม ABC นะครับเป็น มี ABC มีมุมนะครับมุม ABC นะเป็นมุมฉาก เป็นมุมฉากนี่คือมุม90องศานะครับนี่คือโจทย์กำหนดให้ แล้วก็ AB นะครับ <coughs> เส้นตรง AB ยาวกว่า เส้นตรง BC นะครับอยู่7เซนติเมตร และ AC นะครับเส้นตรง AC ยาวกว่านะเส้นตรง AB นะ1เซนติเมตร นะครับ บอกจงหาความยาวของทั้ง3ด้านนี้นะครับตามลำดับ ทั้ง3ด้านนี้ ทีนี้วิธีการแก้ปัญหาของโจทย์ลักษณะแบบนี้ลองเขียนรูปมานะครับ เป็นสามเหลี่ยม ABC ที่เป็น มุมฉาก1มุม นะมีมุมฉาก1มุมคือมุม B นะมุม B เป็นมุมฉากมุม B เป็นมุมฉาก ABC นะฮะ ABC ก็ต้องมีลักษณะแบบนี้ A B และ C นะนี่คือตัวอย่างรูปครับแล้วก็ถามว่า <coughs> AB นะเส้นนี้นะครับยาวกว่าเส้น BC 7เซนติเมตร ยาวกว่าคำว่ายาวกว่านะครับเราต้อง กำหนดตัวแปรมาสักหนึ่งตัวที่ นะ ที่สามารถนะกำหนดอีกด้านหนึ่งได้นะครับ คำว่ายาวกว่าก็เป็นลักษณะของการบวกนะตัวแปรที่เราควรกำหนดระหว่างด้านของ AB กับ BC เนี่ยนะครับ AB ยาวกว่าแสดงว่าเส้นนี้ยาวกว่าด้านนี้อยู่7ทำไงเห็นชัดเลยว่ามันยาวกว่าอยู่7นะครับ ก็ต้องกำหนดด้านนี้เป็น x นะครับด้านนี้ก็ต้องเป็น x บวก7ยาวกว่าอยู่7แน่นอนครับเห็นได้ชัดเลย เพราะด้านนี้เราไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไรให้เป็น x นะครับเสร็จแล้วก็มาดูสิ่งที่โจทย์ถามตอบกำหนดให้ต่อไปว่า AC ด้านนี้นะครับ AC ยาวกว่าด้าน AB อยู่1เซนติเมตร ด้านนี้ครับยาวกว่าด้านนี้อยู่1เซนติเมตรแสดงว่าเส้นนี้ยาวกว่าด้านนี้1นะครับ ด้านนี้เป็นเท่านี้ครับ x บวก7ยาวกว่าอยู่1นะครับก็ต้องบวกเข้าไป1นะฮะนี่เป็นการสมมุติที่เห็นภาพเลยครับยาวกว่า1บวกเข้าไป1นะครับก็ทุกอย่างก็เป็นตัวแปรหมดแล้วนะครับเราก็ได้สมการ นะ เจอสามเหลี่ยมมุมฉากครับสิ่งที่เราจะหาค่า x ได้เนี่ยนะครับก็คือการแก้สมการ นะครับโดยใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสครับ นะพีทาโกรัสเนี่ยไม่ใช่ c กำลังสองนะนักเรียน เท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองอันนี้คือ ถ้านักเรียนจะมาพูดแบบนี้ไม่ได้นะครับนักเรียนจะบอกว่าพีทาโกรัสคือ c กำลังสองบวก b a กำลังสองบวก b กำลังสองนี่ไม่ใช่ นะนี่ถ้าเธอพูดข้อความนี้นะครับนักเรียนต้องพูดรูปนี้ด้วย นะครับว่า c คือด้านนี้นะครับแล้วก็ a คือด้านนี้คือ b คือด้านนี้ต้องพูดสองรูปนี้ นะครับ แต่ถ้าพูดมาลอยๆถ้ามีคนถามนักเรียนว่าพีทาโกรัสคืออะไรครับ นักเรียนจะตอบว่ายังไงครับ นักเรียนก็ควรตอบว่า นะครับ ด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสอง เท่ากับ กำลังสองของด้านประกอบมุมฉากบวกกัน นะครับนี้จะพูดใน concept ของพีทาโกรัสได้ดีกว่านักเรียนพูดคำว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง ซึ่งถ้าพูดข้อความนี้ก็ต้องพูดรูปด้วยนะครับเขียนรูปไปเขาด้วยว่าด้าน c คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับอันนี้คือจุดบอดที่ครูสังเกตเห็นนักเรียนนะครับซึ่งนำไปใช้กันผิดๆนะครับ โอเคครับกลับมาพีทาโกรัสครับคือด้านตรงข้ามมุมฉากยกกำลังสองนี่คือตรงนี้คือ x บวก8แล้วนะ x บวก8กำลังสอง นะครับเท่ากับ <coughs> ด้าน ประกอบมุมฉากยกกำลังสองบวกกันนะ x บวก7กำลังสองบวกด้วย x กำลังสองนะครับ อันนี้เหตุผลก็คือ ทฤษฎีนะทบพีทาโกรัส ครับนักเรียนก็แก้สมการปกติครับต่อไป นะแก้สมการปกติ
กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก กำลังสองหาค่า b กำลังสองเท่ากับ
ก็ใช้กำลังสองสมบูรณ์
6 กำลังสองลบ 4กำลังสอง36ลบ16เท่ากับ
นะในการยก แก้สมการปกติใช้กำลังสองสมบูรณ์ครับ
20 b กำลังสอง20 b เท่ากับรูท
นะ
20
โจทย์จะถาม นะถามด้านทั้ง3ด้านโอเคครับถามด้านทั้ง3ด้านก็ใช้กำลังสองสมบูรณ์ นะฮะก็ทำไงครับ
ตัดได้ไหม ตัดได้ตัดออก
เห็นว่าถ้าเรากระจายกำลังสองสมบูรณ์ฝั่งนี้นะฝั่งนี้ กูจะทำก็ได้ครับแต่ก็คงจะยืดยาวมากนะฮะ แต่เรามีเทคนิคหน้า นะใช้สูตร นะครับกูจะทำวิธีที่นักเรียนไม่ค่อยทำกันนะหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง นะครับ เห็นว่าถ้าเราย้ายก้อนนี้นะก้อนนี้มาไว้ฝั่งนี้มันก็จะเป็น
มาดูข้อ14
x บวก8นะกำลังสองลบด้วย x บวก7กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองถูกไหมครับย้ายมา ตรงนี้ก็คือหน้านะกำลังสองลบด้วยหลังกำลังสอง นะครับก็เอาหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลัง
ยาว15หน่วยและ
ก็จะเป็น x บวก8ลบด้วยนะลบด้วย ก้อนนี้นะครับ x บวก7แล้วก็คูณด้วยนะครับคูณด้วย x บวก8นะครับบวกด้วย x บวก7นะครับเท่ากับ x กำลังสองซึ่งมีความหมายเหมือนกัน สำหรับถ้าเรากระจายกำลังสอง สมบูรณ์นะ เหมือนกันครับ ก็ ตรงนี้ก็ได้แต่ต้องแม่นหน่อยนะบวก8ลบ x นะครับลบ x แล้วก็ตรงนี้คือลบ7กระจายลบเข้าไปนะ x x 2ตัวบวกกันเป็น 2x นะครับก็คือบวกกับ15นะเท่ากับ x กำลังสอง นะฮะ ฝั่งนี้ก็ได้เท่าไหร่ครับ
BE เท่ากับ
x ลบ x ได้0ครับก็คือ8 8ลบ1นะ8ลบ7ก็คือ1นะก็คือ1เพราะฉะนั้นจะเหลือแค่ 2x บวก15นะเท่ากับ x กำลังสอง นะครับตอนนี้นี่เราจะไม่ต้องใช้วิธีการกระจายด้านบนนี่เลยครับกำลังสองสมบูรณ์แล้วก็ใช้วิธีนี้ครับก็คือ x กำลังสอง นะครับเท่ากับย้ายมานะเป็นลบ 2x แล้วก็ลบ15นะเท่ากับ0
ไม่เอาหรือไม่เอา
นะครับก็ออกแล้วครับแยก2เล็บได้ นะครับแยก2เล็บได้เท่ากับ
ให้ BE มารู้ครูหรือยัง
นะเท่ากับ0ฝั่งนี้ก็ได้
รู้ครูหรือยัง
ตัวเลขคูณกันเป็น 15 นะครับ 3 5 15 นะเป็นลบแสดงว่าเป็นบวกตัวลบตัวครับ เป็นลบ5ใช่ไหมครับเป็นลบที่ 5 แล้วก็บวก
แล้วเรียนรู้
3 3 5 15 บวกกันเป็นลบ2โอเคครับเท่ากับ0นะเพราะฉะนั้นก็ x ลบ5เท่ากับ0หรือ x บวก2เท่ากับ0ครับ x เท่ากับ5นะครับและ x เท่ากับลบ3ครับลบ3นะ ได้ x แล้วครับ x ก็คือด้านนะครับย้อนไปดูด้านบนนะครับ x คือด้าน BC ความยาวของด้าน BC ก็ต้องเป็นบวกเสมอครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ x เท่ากับ5นะเพราะฉะนั้นสรุปว่านะสิ่งที่โจทย์ถามด้าน AB นะครับ AB เอา BC ก่อนครับ BC เท่ากับนะเพราะฉะนั้น BC จะเท่ากับ 5ถูกไหมครับเท่ากับ5นะครับแล้วก็ AB ยาว นะครับก็คือ5นะครับบวก7นะก็คือ12เซนติเมตร นะครับเซนติเมตร แล้วก็ AC นะครับยาวเท่ากับ x บวก7ครับก็คือ5นะบวกกับ x บวก8นะเท่ากับนะครับ13นะ AC คือ13ถูกไหมครับ AC 13 ซม นะครับอันนี้คือลักษณะของโจทย์ปัญหาซึ่งไม่ใช่เรื่องยากนะครับสิ่งที่นักเรียนก็ควรจะ มีในเรื่องของการแก้สมการกำลังสองด้วยนะครับซึ่ง ตรงนี้จะใช้สูตรก็ได้นักเรียนครับ แต่สูตรก็จะยาวถ้าเราแยก2เล็บแม่นๆนะครับซึ่งใช้บ่อย นะนักเรียนก็จะ ทำโจทย์ข้อนี้ได้นะครับแล้วก็ตอบตามที่โจทย์ถามครับ หวังว่านักเรียนคงเข้าใจครับ